สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจจอมโวนะครับวันนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับมาพบลูกค้าวันนี้ผมมีมาอยู่คู่กันกับอาจารย์เมธีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับตามที่เราขึ้นไว้นะครับว่า ผู้ประกอบการเนี่ยทำไมต้องจ่ายทั้งค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีนะครับก็โอกาสที่ดีเลยครับว่าวันนี้อาจารย์เมธีมากับผมด้วยนะครับก็เลยมาคุยกันเลยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราถึงต้องจ่ายค่าสอบบัญชีด้วยครับ ซึ่งซึ่งก็จะเป็น สิ่งที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับมักจะสอบถามผมอยู่เรื่อยๆเวลาไปพบกับผู้ประกอบการนะครับหลายคนก็รู้สึกว่าเหมือนมีการจ่ายเงินที่มันซ้ำซ้อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลายคนนะครับไปแสดงความเห็นในบางเพจเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมต้องจ่ายทั้งค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีนะครับจ่ายอย่างเดียวไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นวันนี้ในเรื่องนี้เนี่ยผมจะมาคุยในมุมของกฎหมายก่อนนะครับ ของกฎหมายเนี่ยตาม ห้าสี่สามเนี่ยนะครับกำหนดไว้เลยนะครับว่า ผู้ประกอบการเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำบัญชีนะครับไม่งั้นคุณก็จะมีความผิดนะครับในการที่ไม่จัดทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งการจัดทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับถ้าคุณอยู่ในรูปแบบของนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลหรือกิจการร่วมค้านะครับรวมทั้งนิติบุคคลต่างประเทศที่เข้ามาประกอบกิจการในไทยเนี่ย นะทุกทุกส่วนเหล่านี้นะครับที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องจัดทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดนะครับฉะนั้น ถามว่าต้องจัดทำบัญชีอะไรบ้างเนี่ยก็ค่อยไปดูในรายละเอียดนะครับแต่วันนี้เรามาคุยกันว่าเมื่อคุณมีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำบัญชีเนี่ยนะครับผู้ประกอบการหลายคนก็เลยจะต้องหาคนทำบัญชีนะครับหรือว่าผู้ทำบัญชีเนี่ยที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดนะครับตามพรบการบัญชีสองห้าสี่สามเนี่ยเพื่อจัดทำงบการเงินนะเพื่อแสดงต่อบุคคลภายนอกเมื่อมีผู้จัดทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยผู้จัดทำบัญชีก็จะมีการรวบรวมเอกสารต่างๆเนี่ยเพื่อจัดทำงบการเงินนะครับนำ งบกำไรขาดทุนงบแสดงฐานะการเงินต่างๆรวมทั้งหมายเหตุเนี่ยนะครับออกมานะครับเพื่อที่จะส่งให้กับผู้ประกอบการเพื่อให้กับบุคคลภายนอกได้ใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าการทำบัญชีเหล่านี้เนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปตามมาตรฐานบ้างหรือผิดมาตรฐานบ้างนะครับเมื่อมีผู้ทำแล้วก็จะต้องมีผู้สอบบัญชีเนี่ยตรวจสอบคุณภาพงานต่างๆว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดหรือไม่นะครับ ผมก็อยากให้อาจารย์เมธีเนี่ยช่วยเสริมหน่อยครับอาจารย์ครับว่า กรณีที่เราจัดทำบัญชีเนี่ยเราจะต้องจัดทำอะไรบ้างอาจารย์
ครับ ก็คือว่าเวลาที่เราทำบัญชีเนี่ยในทางธุรกิจเนี่ยก็คือว่ามันไม่ได้แค่เรื่องที่ว่าปิดงบอะไรแค่นั้นก็คือว่างานบัญชีของเราเนี่ยมันก็มีงานที่มันหลากหลายมากนะฮะอย่างที่โอเคในในเรื่องของธุรกิจเนี่ยในความจำเป็นก็คือว่าเวลาที่เรา set up ในตัวธุรกิจมาเนี่ยก็คือว่าเราต้องให้นักบัญชีเนี่ยเข้าไป involve หรือเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของงานวางระบบนะครับเพื่อให้กิจการเนี่ยมีการควบคุมภายในที่ดีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเรื่องของตัวระบบรายงานเข้ามาเกี่ยวข้องว่าทางผู้ประกอบการหรือว่าทางด้านผู้บริหารเนี่ยต้องการรูปแบบของรายงานเพื่อใช้ในการบริหารในการตัดสินใจธุรกิจยังไงบ้างนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยนักบัญชีเนี่ยเข้าไปมีบทบาทอย่างมากนะครับก็คือว่าในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราว่าไปตามหลักการบริหารเรื่องของการ plan do take action เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแผนเราวางไว้เนี่ยเอามาทำงานในทางธุรกิจ เสร็จแล้วเมื่อเราทำไปแล้วปรากฏว่าแผนที่เราทำเนี่ยมัน success ไหมก็คือว่าเราต้องมีข้อมูลทางการเงินจริงก็คือตัว actual หรือว่าตัวที่ปิดงบการเงินจริงเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวแผน เพื่อที่เราจะ take action ก็คือว่าทำการแก้ไขว่าแผนที่วางไว้เนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงต้องแก้ยังไงบ้างหรือต้องแก้ประกอบการในไตรมาสถัดไปเดือนถัดไปเนี่ยยังไงบ้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักบัญชีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลานะครับตั้งแต่การทำงบประมาณก็คือ budgeting เนี่ยคือเราต้องมีการวางแผนก็ต้องเอาความรู้ทางด้านบัญชีเนี่ยเข้าไปทำว่างบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบกำไรขาดทุนงบดุลหรือจะเป็นงบกระแสเงินสดที่มีการประมาณขึ้นมาเนี่ยงบประมาณเนี่ยมันจะมีหน้าตาอย่างไรในปีหน้านะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำงานไปแล้วนะครับเราพยายามที่ทำงานตามแผนทีนี้ถามว่าเราจะทำงานได้ตามแผนไหมนักบัญชีก็ต้องเป็นคนบอกอยู่ว่าเมื่อผลประกอบการจริงเนี่ยปิดออกมาเนี่ยเราปิดงบเป็นรายไตรมาสรายเดือนแล้วแต่เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยรายไตรมาสของเราสมมติว่าเป็นรายไตรมาสเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยสามเดือนของเราเนี่ยเดือนมีนาคมสามเดือนเนี่ยครบสามเดือนเนี่ยเทียบกับแผนแล้วเนี่ยเราทำได้ดีกว่าแผนหรือทำได้แย่กว่าแผน เหล่านี้เนี่ยมันสำคัญเพราะว่า ผู้บริหารเนี่ยจะได้เอาข้อมูลทางการเงินเหล่านี้ไปตัดสินใจว่าเมื่อเราห่างจากแผนแล้วเนี่ยไตรมาสต่อไปเนี่ยเราจะต้องแก้ไขหรือแก้เกมในทางธุรกิจของเรายังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้นะนักบัญชีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วในเรื่องของการที่ว่าคุณจะต้องรายงานผลประกอบการจริงขึ้นมาเพื่อจะทำให้สามารถปิดแผนที่วางไว้ นะครับนั่นคือความสำคัญของนักบัญชีที่มาเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ นะฮะเวลาทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะมีฟังก์ชันสำคัญสำคัญคือฟังก์ชันทางด้าน marketing ก็คือฟังก์ชันทางด้านการตลาดเราขายของต้องมีการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเราต้องมีทางด้าน production ก็คือการผลิตก็ต้องมี แล้วฟังก์ชันที่ไม่สำคัญที่สำคัญไม่แพ้กันคือฟังก์ชันทางด้านการเงินแล้วก็ทางด้านบัญชีนะครับซึ่งสามฟังก์ชันเนี่ยมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามันมีศักดิ์เสมอกันเลยนะครับไม่ว่าใครจะมีความสำคัญมากกว่ากันเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าเวลาที่เราจะต้องไปจ่ายค่าทำบัญชีหรือจะต้องไปจ้างคนทำบัญชีหรือคนทำบัญชีเนี่ยถามว่าไม่จ่ายได้ไหมถ้าไม่จ่ายได้ถามว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะบริหารธุรกิจกันยังไงนะครับมันก็เป็นปัญหาว่าเราก็จะบริหารธุรกิจไม่ได้เพราะทำไปแล้วเราก็เหมือนคนตาบอดแผนข้างหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้ ทำจริงแล้วผลเป็นยังไงก็ไม่รู้เหล่านี้เนี่ยนักบัญชีเนี่ยจะเป็นคนบอกให้ท่านรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับทีนี้เนี่ยงบการเงินเนี่ยมันก็มีงบการเงินที่ใช้กันเป็นการภายในบริษัทอย่างที่ว่าไปว่าต้องมีระบบนั่นนี่ก็ว่าไปเพื่อให้เกิดการควบคุมภายในที่ดีและเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะใช้ข้อมูลทางการเงินเนี่ยไปใช้ในการวางแผนในการตัดสินใจทุกก็ว่าไปเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลทางการเงินเนี่ยเราต้องเสนอต่อบุคคลภายนอกอย่าลืมว่า กิจการขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่เป็นไรพอกิจการคุณโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเราต้องอาศัยเงินทุนมากขึ้น คุณต้องอาศัยเงินจากธนาคาร หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่เข้าตลาดหลักทรัพย์คุณต้องอาศัยเงินจากบุคคลภายนอกนักลงทุนต่างๆที่จะมาซื้อหุ้นคุณนะครับ ถามว่างบการเงินคุณเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบคนอื่นได้ไหมก็ต้องเปรียบเทียบได้เพื่อจะรู้ว่าเราทำได้ดีกว่าคนอื่นไหมในคู่แข่งขันหรือว่าในตลาดในอุตสาหกรรมเนี่ยเราเป็นยังไงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยงบการเงินของคุณเนี่ยมันมีความเชื่อถือหรือว่ามันมีเอ่อเป็นไปตามมาตรฐานไหม มันก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปในตลาดทรัพย์เนี่ยคุณต้องไปใช้มาตรฐานทางการเงินชุดใหญ่อันนั้นก็เรื่องใหญ่เลยก็คือจะมีมาตรฐานยุบยับไปหมดเต็มไปหมด ถามว่าแล้วผู้สอบบัญชีเนี่ยจะเข้ามาอินโวหรือเข้ามาเกี่ยวข้องตรงไหนก็เข้ามาตรงนี้แหละก็คือว่างบการเงินที่คุณต้องปิดเนี่ยก็คือว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยต้องมาให้การรับรองว่างบการเงินที่คุณจัดทำขึ้นเนี่ยมันเป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินไหมไม่ว่าจะเป็นไปตามมาตรฐาน เอ็ม พี ไอ อี หรือจะเป็นตามมาตรฐานชุดใหญ่ พี ไอ อี เนี่ยก็คือว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้อง และถามว่าเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือว่าเขาก็เป็นอิสระจากกิจการคุณนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาอิสระเนี่ยเขามาทำงานคุณถามว่าคุณต้องจ่ายเงินเขาไหม ก็ต้องจ่ายเพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายว่าผู้สอบบัญชีเนี่ยต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นไปตาม ข้อกำหนดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นคุณอยู่ในตลาดทรัพย์กลตบอกว่างบเนี่ยก็ต้องมีผู้สอบบัญชีซึ่ง ลองทำการตรวจสอบคุณเพื่อให้อะไรงบการเงินคุณเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือเชื่อถือได้แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินถามว่าต้องจ่ายค่าสอบไหมก็ต้องจ่ายนะครับสำหรับคนที่อยู่ภายนอกเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าค่าสอบบัญชีสำหรับบริษัทที่ในตลาดทรัพย์เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับอย่างเราเราจ่ายแค่ไม่กี่หมื่นเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจ่ายค่าสอบปีเนี่ยก็เป็นล้านนะครับหลายล้านด้วยก็คือว่าทั้งงบรายไตรมาสแล้วก็งบครึ่งปีงบปีอะไรก็ว่าไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของตัวผู้สอบว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนั้นแล้วทางด้านผู้ประกอบการเนี่ยก็คงต้องมีการจ่ายค่าสอบบัญชีด้วยก็น่าจะครบครันว่าทำไมคุณต้องจ่ายค่าทำบัญชีจ้างคนทำบัญชีขณะเดียวคุณต้องจ่ายค่าสอบบัญชีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆเลยนะครับอ่ะอาจารย์จะเสริมเลย
ครับก็ นะครับก็อย่างที่ขึ้น Content วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ประกอบการเองแม้แต่เพื่อนๆผมที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็มีคำถามถามผมเล่นๆเชิงหยอกล้อเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยทำไมต้องจ่ายทั้งค่าทำบัญชีแล้วต้องจ่ายทั้งค่าสอบบัญชีอีกนะครับนักบัญชีจะรวยกันไปถึงไหนนะครับนะซึ่งความจริงแล้วเราเนี่ยก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ การที่จะมาทำบัญชีได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีคุณสมบัติคือเราต้องมีความรู้ทางด้านบัญชีนะครับซึ่งตามกฎหมายก็กำหนดไว้เลยว่าคุณจะต้องจบปริญญาตรีทางบัญชีนะครับหรือต่ำสุดก็ปวสทางการบัญชีก็มีคุณสมบัติต่างๆนะครับและผู้ทำบัญชีเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจบแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถทำบัญชีแบบนี้ได้ตลอดไปนะครับคุณยังต้องมีการอบรมความรู้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ทำบัญชีเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบสองชั่วโมงต่อปีฉะนั้น
ครับ
นักบัญชีเองครับอาจารย์เราก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบในการทำบัญชีให้เป็นไปตามมาตรฐาน
ครับ
ให้เป็นไปตามกฎหมายภาษีนะครับซึ่งเหล่านี้ล้วนใช้แต่ประสบการณ์และก็ความรู้ฉะนั้น ก็อย่างที่ท่านอาจารย์เมธีว่านะครับว่าเราทำบัญชีเนี่ยเพื่อตอบสนองต่อสาธารณชนหรือบุคคลภายนอกเนี่ยเป็นหลักด้วยซ้ำไปนะครับแต่ส่วนที่เหลือก็เอามาบริหารกิจการภายในซึ่งถ้าเราไม่มีตัวเลขบัญชีที่ชัดเจนเนี่ย เราก็เหมือนคนตาบอดนะครับเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องตรงไหนงั้นตัวเลขทางบัญชีเนี่ยก็จะช่วยชี้แนะนะครับหรือแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดหรือบกพร่องในอดีตรวมไปถึงระบบการควบคุมภายในนะครับรวมไปถึงการป้องกันการทุจริตมันมีหลายมุมหลายมิติมากๆนะครับ แล้วก็หลายหลายคนที่ผม เขาเรียกว่าพูดอยู่สม่ำเสมอว่าอ่าแล้วคุณจ้างค่าทำบัญชีเนี่ยแพงไหมนะครับฉะนั้นก็ฝากถึงผู้ประกอบการถ้าวันนี้คลิปนี้เนี่ยนะครับพวกเรานักบัญชีเนี่ยนะครับมีโอกาสให้ผู้ประกอบการได้รับฟังไว้บ้างเนี่ยนะครับเขาก็ได้เติมความรู้ให้ผู้ประกอบการว่าทำไมเราถึงต้องทำนะครับแล้วเราต้องทำบัญชีอย่างไรนะครับฉะนั้นหลายคนบอกว่าค่าทำบัญชีเนี่ยทำไมมันมันมันแพงจังนะครับหรือบางคนก็ไปหาที่ถูกๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเราลองคิดดูว่าถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการคุณจะจ้างนักบัญชีสักคนมาทำงานที่ออฟฟิศคุณเนี่ยนะครับสมมติว่าขั้นต่ำปริญญาตรีทางบัญชีเนี่ยก็ หมื่นห้าพัน แล้วนั่นก็คือน้องจบใหม่ๆเลย
ครับ
นะครับก็ยังทำบัญชีเป็นไงอาจารย์
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ยังทำอะไรไม่ได้เลย
อ่าก็ยังไม่สามารถที่จะ จัดทำบัญชีหรือเรียบเรียงเอกสารหรือลงบัญชีเนี่ยยังค่อนข้างจะลำบากนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่จริงๆวิชาชีพนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อประสบการณ์เพียงแค่ปีสองปีเนี่ยแล้วมันจะเพียงพอในการที่ว่าคุณจะเข้าใจธุรกิจแล้วก็ทำงบการเงินหรือว่าทำข้อมูลทางการเงินเนี่ยที่จะไป support ทางด้านเอ่อผู้ประกอบการเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวิชาชีพเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนที่เก่งจริงๆเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณควรจะจ่ายเขาอะค่าตัวเขาก็จะแพงกว่าที่ว่าเขาจะเก่งได้ขนาดนั้นอะมัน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 ใช้เวลาไม่ใช่ว่ามันแค่ปีสองปีบางคนก็อย่างผมสามสิบปีเงี้ยพูดได้ขนาดนี้คือมันเป็นสามสิบปีที่ผ่านมาเราสามารถพูดได้ขนาดนี้แล้วมันเป็นการสั่งสมประสบการณ์นะครับนักบัญชีเก่งๆเนี่ยคือว่าคุณก็ผ่านธุรกิจมามากมายคุณเข้าใจธุรกิจว่าธุรกิจรูปแบบนี้เป็นยังไงแบบนี้เป็นยังไงบ้างเวลาคุณเห็นงบการเงินเนี่ยแค่ยังไม่ได้เข้าไปแตะเนี่ยคุณก็มองรู้คุณก็รู้ว่างบการเงินเนี่ยมันถูกไม่ถูกยังไงกิจการนี้มีปัญหายังไงบ้างนั่นน่ะผู้สอบบัญชีไอ้ตัวที่ผู้ผู้ทำบัญชีหรือว่านักบัญชีเก่งๆเนี่ยเขาจะช่วยผู้ผู้ประกอบการเนี่ยในลักษณะนั้นนะครับ
ในเรื่องของมุมภาษีนะครับเหมือนที่อาจารย์ว่านะครับและนักบัญชีที่เก่งๆเนี่ยยังสามารถช่วยที่จะวางแผนภาษีและประหยัดภาษีนะครับบนความถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหลบเลี่ยงภาษีเราใช้ว่าการวางแผนภาษีทำบัญชีอย่างถูกต้องและประหยัดนะครับฉะนั้น ก็ฝากผู้ประกอบการนะครับว่าก็อย่าไปจ้างให้มันถูกมากนะหลายคนบอกว่าเวลาจ้างถูกแล้วก็นักบัญชีเราทำงานไม่มีคุณภาพก็มันก็ตามเนื้องานใช่ไหมครับอาจารย์
ตามเนื้องานครับ
นะครับฉะนั้น สรุปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยครับก็ยังคงมีหน้าที่ต้องจ่ายทั้งค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีนะครับแต่ก็สิ่งที่ควรจะต้องไปถามนะครับหรือผู้ประกอบการควรจะถามกับผู้ทำบัญชีหรือผู้สอบบัญชีที่รับทำงานให้เราเนี่ย
ครับ ใช่
นะครับว่าเขาได้อะไรบ้างนะครับตัวผู้ประกอบการได้อะไรบ้างเช่นจ่ายแล้วเนี่ยเขาได้อะไรใช่ไหมอาจารย์
ครับ ได้อะไรใช่แล้ว
อ่าฉะนั้นถ้าเราจ่ายแพงเราก็ควรจะได้ข้อมูลที่มันชัดเจนที่มันอ่ามันตอบโจทย์เราได้นะครับหรือเราทวงถามว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ
ข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันครบถ้วนไหมหรือเรามีอย่างอื่นที่เราต้องดูไหมเช่นอะไรอาจารย์เวลา
ครับ มีข้อสงสัยอะไรคุณถามมาได้เลยพอเขาทำงบการเงินมาให้ดูเนี่ยเรานั่งดูแล้วเราสงสัยว่าเออทำไมไอ้ตัวเลขต้นทุนต้นทุนตรงเนี้ยทำไมมันแพงจังหรือว่าทำไมมันสูงจังมันเกิดอะไรเนี่ย
ครับ
ถามนะถามคนทำบัญชีดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้เนี่ยเราจะได้ทราบว่าสาเหตุที่ว่าต้นทุนในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะใส่เรื่องอะไรวัตถุดิบที่แพงขึ้นหรือว่าค่าแรงที่แพงขึ้นหรือว่าค่าโสหุ้ยที่แพงขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุเรื่องอะไรนักบัญชีเนี่ยเขาจะบอกคุณได้นะครับแต่หมายถึงว่าต้องเป็นนักบัญชีที่มีคุณภาพนะอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าไปจ้างนักบัญชีหรือว่าจ้างแบบถูกๆเลยกดซะต่ำจนไม่มีอะไรเขาทำทำได้เขาก็เพียงแค่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำส่งส่งเดชไปซึ่งมันก็มีนะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำบัญชีตรงนั้นไหมก็คือว่าคุณจ่ายถูกแต่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกที่เราจ่ายในราคาที่มันยุติธรรมสมน้ำสมเนื้อแล้วเรา request หรือเราขอข้อมูลหรือว่าสอบถามข้อมูลจากเขาเนี่ยแล้วเขาสามารถให้บริการให้คำตอบเราได้เนี่ยตรงนั้นจะดีกว่านะครับ
อย่างที่อาจารย์เมธีว่านะครับว่า เราจ่ายแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากเขาบ้างบางทีเราไม่ได้เนี่ยแถมเราเสียด้วยนะนะครับถ้าเขาทำบัญชีให้เราผิดทำภาษีเราผิดเนี่ยแทนที่จะจ่ายถูกแล้วคุณอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าที่คิด
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ฝาก
มีของแถมตามหลังมา
<laughs> ต้องฝากผู้ประกอบการนะครับฝากนักเพื่อนๆนักบัญชีนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเอาไปพูดแทนตัวเราได้เพราะบางทีเราพูดเองเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยเราจะไปเรียกร้องนะครับความจริงแล้วนะนักบัญชีนะครับหรือผู้สอบบัญชีเนี่ยเขาก็มีภารกิจนะครับมีความรับผิดชอบฉะนั้น เจ้าของกิจการนะครับก็จะต้องมีการจ่ายทั้งค่าทำบัญชีและค่าสอบบัญชีเนี่ยนะครับให้เหมาะสมนะครับว่าเราได้อะไรและได้ประโยชน์อะไรจากงบการเงินที่เราทำมานะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะอาจารย์นะเรากำลังเดินทางมาทำงานกันข้างนอกนะครับแล้ววันนี้รถติดอยู่ประมาณสองชั่วโมงแล้วอาจารย์
ครับ ครับใช่
นะครับสองชั่วโมงแล้วเรานัดลูกค้าไว้เนี่ยเราก็เลทไปประมาณสองชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับอาจารย์เมธีก็มาขยายความในเรื่องของผู้ทำแล้วก็ผู้สอบ
ชั่วโมงเลย ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับเพราะว่าผมใช้การไลฟ์สดแล้วไอ้ตัวหนังสือเนี่ยมันขึ้น
อืมมองไม่เห็น
เป็นตัวเอียงผมเลยมองไม่เห็นนะครับก็เลยไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ
ครับ
นะครับร่วมเพจนะครับยังไงวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับนะการไลฟ์สดครั้งนี้อาจจะได้ประโยชน์บ้างนะครับเอาไปชี้แจงต่อผู้ประกอบการต่อเพื่อนๆนักธุรกิจนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามในเพจจอมโวนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสขอบคุณอาจารย์เมธีด้วยนะครับที่มาเหมือนแขกรับเชิญช่วง
ครับ
นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับ สวัสดีครับ